มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แล้วก็เป็นการโทรฟรีเฉพาะเครือข่ายของ AIS อย่างเดียว แบบนาน 30 วันกันเต็มๆนะครับ ราคานี้จะอยู่ที่ 400 บาทรวมภาษีแล้ว แล้วก็ใช้งาน 30 วันกันเต็มๆนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าในเทปนี้เนี่ยออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอทางช่อง YouTube อื่นๆ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยนะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็มีเหมือนกันนะครับ ฟรีๆข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆก็มีครับ ฝากข่าวงานบุญงานวัดงานการกุศลงานมัสยิด อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆ 0993154905 ติดต่อกันมาได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของการร่วมลงโฆษณานะครับ ก็ 30 เทป 1,000 บาท 0993154905 ติดต่อมาที่ผมโดยตรงกันได้เลยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันนะครับ เขาบอกว่าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิม ของในระบบเติมเงินจาก AIS นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า AIS One to Call เนี่ยนะครับโปรโมชั่นตัวนี้เป็นเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็ว แล้วก็ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เดี๋ยวเขาจะลด speed ของเราลงนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ย สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นี้จะต้องเปิดเบอร์มาแล้วเนี่ยไม่เกิน 7 วัน ถ้าเกิน7 วันไปแล้วเนี่ยมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันเหมือนกันของการขึ้นสัญญาณของ AIS นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อื่นๆนะครับคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่า คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปเอาตัว2 เมก370 บาทนะครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปเอาตัว3 เมก2 เมก370 บาทนะครับ370 หรือ 380 นะครับ ไปดูตัวที่เป็น 380 บาทนะครับ จะคุ้มกว่าครับ สเปคเท่ากันครับ2 เมกเหมือนกัน แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย AIS เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าไปเอาตัวนู้นครับ คุ้มกว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมดูในเทปนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกรายละเอียดเอาไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ระยะเวลาของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยจนกระทั่งถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ สามารถสมัครได้ จนกระทั่งถึง 30 มิถุนายน 2567 ครับ แล้วก็ เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่ามันเป็นการสมัครแบบรายครั้ง นะครับ แต่ผมมองว่าของ AIS เนี่ยส่วนมากเขาจะต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ผมมองว่าของ AIS ส่วนมากเนี่ยจะต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ราคานี้ 400 บาทรวมภาษีแล้วนะครับ 30 วันกันเต็มๆ โทรฟรีในเครือข่ายก็ครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีวางโทรวางโทรวางโทรนะครับเฉพาะเครือข่ายของ AIS อย่างเดียวสำหรับการโทรฟรีนะครับ แล้วก็รหัสในการสมัครกดดอกจัน777ดอกจัน7789ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมช่วงนี้โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วราคามันกระเถิบสูงขึ้นเพราะเขา กระเถิบสูงขึ้นกันหมดทุกค่ายแล้วครับ นะครับราคาแบบ ถูกๆเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วครับ ใครที่ใช้โปรโมชั่นแบบถูกๆเหมือนเมื่อก่อนอยู่กรุณารักษาไว้ให้ดีนะครับถ้าหลุดจากระบบไปแล้วก็คือหลุดเลยครับเอากลับมาไม่ได้แล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหลุดแล้วหลุดเลยนะครับใครที่ใช้เน็ตแบบถูกๆของตัวเดิมๆตัวเก่าๆอยู่ครับรักษาไว้ให้ดีครับ นะครับหลายๆท่านเนี่ยใช้ตัวที่เป็น4 เมก 4 เมกไม่อั้นแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย150 บาทนาน30 วันหลายๆท่านใช้ตัวนี้อยู่รักษาไว้ให้ดีนะครับ ใครใช้อยู่รักษาไว้ให้ดีนะครับถ้ามันหลุดจากระบบไปแล้วเนี่ยเอากลับมาไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมต้องไปดูตัวอื่นที่มันราคาสูงขึ้นแล้วครับอย่างเช่นตัวเนี้ย2 เมกะบิต per sec แม่ลด speed มาลดความเร็วครับราคามาอยู่ที่400 บาทรวมภาษีแล้วนะครับ หรือถ้าจะเป็นตัวเก่าอีกตัวหนึ่งก็คือ380 บาทครับ นะครับรวมภาษีแล้วเหมือนกันครับ ราคาสูงขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวเน็ตไม่ลด speed มาลดความเร็วณปัจจุบันนี้ครับด้วยค่าครองชีพด้วยนู่นนี่นั่นที่มันสูงขึ้นครับทำให้สเปคราคาอินเทอร์เน็ตมันก็สูงขึ้นตามไปเป็นปกติครับมันเป็นเรื่องปกติครับ คุณผู้ชมดูไหมครับณตอนนี้นะครับ วันที่31เราบันทึกเทปวันนี้คือ31พฤษภาคม2567วันนี้เป็นวันอะไรนะงดสูบบุหรี่โลกด้วยครับวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญนะครับ วันงดสูบบุหรี่โลกด้วยครับ31พฤษภาคม2567นะครับแล้วก็วันนี้ ในเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลครับน้ำมันดีเซลก็กระเถิบราคาขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดแล้วครับพืชผักต่างๆที่เราไปเดินดูในตลาดด้วยครับพืชผักต่างๆมันขึ้นราคาหมดแล้วครับ ผมดูข่าวอะไรนะพริกขี้หนูสดนะครับไอ้ดีปลีสดบ้านเราอะครับพริกขี้หนูสดที่เป็นแบบสีเขียวๆแดงๆนะครับแบบสดๆนะครับพริกขี้หนูสดราคาหนึ่ง400 600 700 800นะครับตอนนี้ต่อ1กิโลนะครับแพงมากๆครับ หรือจะเป็นผักอื่นๆครับตอนนี้ราคาสูงขึ้นแล้วครับ ด้วยปัจจัยที่ค่าครองชีพมันสูงขึ้นครับหลายสิ่งหลายอย่างครับ นะครับเอาข้าวเน่ามาขายอีกครับโอ้ไม่พูดดีกว่า <laughs> นะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆครับคุณผู้ชมไม่ต้องบ่นนะครับว่าโปรโมชั่นเน็ตที่มันแพงขึ้นครับข้าว10ปีเอามาขายยังไงล่ะครับมันกินไม่ได้ นะครับ ด้วยเรื่องของโปรโมชั่นเน็ตที่มันสูงขึ้นนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องบ่นครับว่ามันแพงครับเหมือนกันทุกค่ายครับค่ายหลักๆ3ค่ายเนี่ยราคาเท่ากันครับสเปคเดียวกันครับ จำนวนวันเท่ากันครับ อยู่ที่ว่าตอนนี้ของเครือข่ายไหนมีจำนวนเสาที่มันขึ้นได้เยอะกว่ากันมีอยู่ที่ว่าตอนนี้ปริมาณคุณภาพของเครือข่ายไหนที่มันดีกว่ากันครับตอนนี้เรามาดูในเรื่องของคุณภาพของเครือข่ายแล้วครับ นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2567 นะครับแล้วก็เป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นครับแล้วก็เป็นการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แบบไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วนะครับ คุณผู้ชมห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับเอามาใช้ในการโหลดบิตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลด speed ของเราลงนะครับตอนนี้2 เมกแม้ลด speed มาลดความเร็วแถมโทรฟรีในเครือข่ายของ AIS อย่างเดียว 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าท่านที่เคยดูเทปก่อนๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัว2เมกสเปคเท่ากันแบบนี้นะครับแต่ราคามันอยู่ที่380 บาท ผมแนะนำให้ไปเอาตัวนู้นดีกว่าครับตัวนู้นเนี่ยสมัครได้หมดทุกเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมไปเอาตัวนู้นดีกว่าครับ นะครับอันนี้เราพูดกันตรงๆนะครับบอกรายละเอียดแบบกระจ่างชัดไม่หมกเม็ดครับ อันไหนดีบอกดีอันไหนไม่ดีบอกไม่ดีอันไหนที่ตัวเทียบมีก็บอกให้ไปใช้ตัวเทียบตัวอื่นนะครับ เราเอาความจริงใจนำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับถ้าจะได้ตัวนี้ถ้าคุณจะเอาตัวนี้นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับแต่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นของเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเท่านั้นนะครับเบอร์เก่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าไปเอาตัวที่เป็น380 บาทครับ2เมกเหมือนกันโทรฟรีในเครือข่าย AIS เหมือนกัน30 วันเหมือนกันครับแม้มันลด speed เหมือนกันครับไปเอาตัวเก่าตัวนู้น380 บาทคุ้มกว่าครับคุ้มมา20 บาทนะครับ20 บาทซื้อขนมได้ ก็สักชิ้นหนึ่งอะนะครับซื้อขนมถังแตกได้ไหมตอนนี้ชิ้นกี่บาทชิ้น30หรือกี่บาทขนมถังแตกตอนนี้ชิ้นหนึ่ง นะครับ หรือไปซื้อขนมซองก็ได้หรือซื้อขนมสดก็ได้แล้วแต่นะครับ20 บาทซื้อขนมกินก็ยังอิ่มอยู่นะครับ โอเคครับ ทีนี้ คุณผู้ชมสอบถามเพิ่มเติมนะครับทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ ตอนนี้ครับนี่ครับช่องทางในการติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับทางเพจ Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับของแท้จะต้องขึ้นต้นด้วยร้านและลงท้ายด้วยสตูลและสาขานะครับนี่คือของแท้ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นต้นด้วยอื่นๆอันนี้คือของปลอมนะครับแล้วของแท้จากร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้อง โฆษณาประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นเน็ตที่ถ้าเป็นของ dtac เนี่ยจะลงท้ายด้วย8488034แต่ถ้าเป็นของโปรโมชั่นเน็ตของ AIS เนี่ยจะลงท้ายด้วย 117010 อันนี้คือของแท้แน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าลงท้ายด้วยอื่นๆเนี่ยอันนี้คือของปลอม นะครับเพจปลอมมีเยอะครับตอนนี้คุณผู้ชมดูดีๆนะครับแล้วก็ติดต่อทางไลน์ครับ sarawutcomputer add ไลน์กันได้เลยนะครับหรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ 0826499917 ครับเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์กันได้เหมือนกันนะครับ และแต่เลยครับว่าคุณผู้ชมจะติดต่อทางช่องทางไหนนะครับ ขอไปครับ แล้วก็ทางเพจในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เหมือนกันนะครับ นี่คือในส่วนของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้ครับอันนี้คือเปิดเบอร์ใหม่เหมือนกันนะครับ นี่คือเปิดเบอร์ใหม่เหมือนกันครับเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่อั้นไม่ลด speed มาลดความเร็ว10 เมกครับ10 เมกราคารวมภาษีก็482 บาทอ่ะทีนี้เรามาดูตัวเทียบกันแล้วครับ10 เมก482 บาทกับ2 เมก400 บาทผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาเอา10 เมกดีกว่าครับมันเร็วกว่าเยอะนะครับระหว่าง2 เมกกับ4 เมกเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่า10 เมกมันไม่มีโทรฟรีก็ตามครับแต่เราเอามาเล่นเน็ตเอามาเล่นเน็ตนะครับแล้วก็เราเอามาส่วนมากเราก็โทรผ่านไลน์โทรผ่าน เฟซบุ๊กกันนะครับส่วนมาก นะครับเพราะว่า10 เมกเนี่ยตัวนี้มันจะคุ้มกว่าครับเงินสูงขึ้นมาแค่82 บาทครับ แล้วก็ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ5เท่าเลยครับ10 เมกกับ2 เมก10 เมกเร็วกว่านะครับตัวนี้คุ้มกว่าดีกว่าครับสำหรับผมมองแบบนี้นะครับสำหรับการเอามาใช้ในการเล่นเน็ตนะครับ ส่วนโทรเนี่ยมันอันเนี้ยมันได้โทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายของ AIS อย่างเดียวครับ นะครับ ถ้าโทรเราก็ใช้วิธีการยิงเบอร์ไปหาเขานะครับแล้วเดี๋ยวก็ให้เขาโทรกลับมาหาเราอันนี้ก็ประหยัดค่าโทรไปได้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อไปครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นเบอร์ทุกเบอร์ครับเบอร์ทุกเบอร์ตัวนี้ของ AIS นะครับ AIS ในระบบเติมเงินตัวนี้นะครับได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นแบบเน็ต1วันนะครับ1วัน2วันแล้วก็3วันครับแล้วก็ในระบบ 5G เนี่ยเขาจะแถมเน็ต จำนวน 1 GB ต่อ1วันมาให้เรานะครับส่วนเน็ตที่เป็นแบบ 3G กับ 4G เนี่ยมันเป็นเน็ตแบบไม่ลด speed มาลดความเร็วนะครับไม่ลด speed มาลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงครับเรามาดูตัวที่เป็น1วันกันก่อนนะครับ1วันตัวนี้ก็ความเร็ว4 เมกะบิต per sec ครับราคา43 บาทรวมภาษีแล้วนะครับตรงนี้รวมภาษีแล้วครับ รวมภาษีแล้วนะครับกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7721ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นตัว6เมก1วันนะครับ59 บาทรวมภาษีแล้วกดดอกจัน777ดอกจัน7722ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อไปเป็น10เมกนะครับแม้ว่า speed มันลดความเร็วราคา70 บาทนาน1วันกดดอกจัน777ดอกจัน7723ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว แบบ2วันนะครับ4เมกแบบ2วันเนี่ยเขาก็จะให้เน็ตแบบ 5G เรามาแบบวันละ 1 GB 1 GB สำหรับ 5G นะครับแต่การเป็นเน็ต 3G กับ 4G นี่คือไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ราคา75 บาท2วัน4เมกนะครับแล้วก็กดดอกจัน777ดอกจัน7724ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับอันนี้คือของแท้นะครับถ้า AIS ลงท้ายด้วย117010สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับเพจทุกเพจที่เป็นเห็นแบบนี้นะครับก็คือของแท้จากร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น6 เมกกันบ้างนะครับ6 เมกแบบ 2 วันเนี่ยราคา 97 บาท กดดอกจัน777ดอกจัน7725ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อไปเป็นแบบ 3 วันกันบ้างนะครับ3 วัน 4 เมกไม่อั้น3 วัน 113 บาท รวมภาษีแล้วครับ กดดอกจัน777ดอกจัน7719ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมา 6 เมกแบบ 3 วันนะครับ140 บาทเน็ตไม่ลด speed มาลดความเร็ว แล้วก็กดดอกจัน777ดอกจัน7720ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเรามาดูโปรโมชั่นตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับเน็ตทุกเบอร์ของ AIS ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเน็ตไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันเดี๋ยวเขาจะลด speed ของเราลงนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ครับมีแบบ1 เมก2 เมก4 เมก6 เมกแล้วก็10 เมกนะครับมีแบบ1 วัน 2 วัน 3 วัน 7 วันนะครับแล้วก็มีแบบ 30 วัน 90 วัน 180 วัน 365 วันคุณผู้ชมชื่นชอบความเร็วไหนจำนวนวันเท่าไหร่ราคาบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดรหัสตรงนี้กันได้เลยแคปหน้าจอไว้ครับผมไม่บอกรายละเอียดเยอะนะครับเพราะข้อมูลมันเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับเบอร์ทุกเบอร์เหมือนกันครับของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้เหมือนที่บอกไปข้างต้นกับคุณผู้ชมนะครับว่า2 เมกแมนลด speed มาลดความเร็วโทรฟรีในเครือข่าย AIS นาน 30 วันเนี่ยตัวนี้ราคา 380 บาทนะครับเอาตัวนี้คุ้มกว่าครับ ตัวนี้คุ้มกว่าครับกดดอกจัน777ดอกจัน7631ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับตัวนี้คุ้มกว่าครับ นะครับได้2 เมกเหมือนกันกับตัวเก่านะครับตัวนี้ครับตัวเนี้ยราคา 400 บาทรวมภาษีนะครับแต่ตัวเนี้ยครับ ตัวนี้ 380 บาทรวมภาษีครับตัวนี้ถูกกว่า 20 บาทครับเอาตัวนี้ดีกว่าครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์ครับตัวนี้คุ้มกว่าครับ นะครับถึงแม้ว่ามันต่างกันแค่ 20 บาท แต่ตัวนี้คุ้มกว่าครับความเร็วเท่ากันนะครับโทรใน AIS เหมือนกันครับ30 วันเหมือนกันครับตัวนี้คุ้มกว่านะครับคุณผู้ชมเอาตัวนี้ดีกว่าครับ นะครับ และต่อมาตัวนี้เป็นโฆษณาแฝงเข้ามาแล้วครับทางค่ายของ d t แทในระบบเติมเงินนะครับทุกเบอร์เหมือนกันตัวนี้เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วก็กดสมัครตามรหัสที่เห็นหน้าตรงนี้กันได้เลยนะครับไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าเป็นโฆษณาแฝงเข้ามาตัวนี้ก็ d t แทเหมือนกันครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมทุกเบอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็4 เมกกับ2 เมก30 วันเหมือนกันไม่งั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเหมือนกันครับแคปหน้าจอนี้ไว้กดตามรหัสกันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น d t แทเหมือนกันครับ10 เมกไม่ลด speed มาลดความเร็ว 482 บาทนาน 30 วันรวมภาษีแล้วนะครับกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยตัวนี้ยังสมัครได้อยู่นะครับแคปหน้าจอไว้ครับ ตัวนี้เป็นของTrue ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ2 เมก4 เมกแล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย True 30 วันกันเต็มๆนะครับกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจออันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ True อีกเหมือนกันนะครับทุกเบอร์เหมือนกันเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแคปหน้าจอนี้ไว้ตรงนี้ยังสมัครได้อยู่นะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้10 เมกมัน11มันลดความเร็ว 482 บาทเหมือนกันครับ30 วันเหมือนกันกดตามรหัสตรงนี้ได้เลยครับแคปหน้าจอไว้นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางตามที่เห็นณตรงนี้ได้เลยครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเทปหลักๆก็คือทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมและช่อง YouTube อื่นๆนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นของเราในเทปนี้ก็คือหลักๆจะเป็นตัวของเน็ตตัวนี้นะครับเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมของ AIS ในระบบเติมเงินครับ ซึ่งเป็นตัวเน็ต2เมกมาลด11มาลดความเร็วนะครับแล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่ายกันด้วยนะครับแล้วก็ราคานี้จะอยู่ที่ 400 บาทนาน 30 วันกันเต็มๆนะครับแล้วก็สมัครได้จนกระทั่งถึง 30 มิถุนายน 2567 นี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยครับเบอร์ใหม่นี้จะต้องสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันของการเปิดเบอร์นะครับเบอร์ที่เปิดมาเกิน 7 วันไปแล้วมาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมมานั้นจะต้องกดสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันของการขึ้นสัญญาณของ AIS นะครับถ้าเกิน 7 วันไปแล้วเนี่ยมันก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้เหมือนกันนะครับส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าถ้าจะได้โปรโมชั่นตัวนี้ก็ย้ายออกไปค่ายอื่นก่อนสัก1วันแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาใหม่นะครับหรือไปดูโปรโมชั่นตัวเทียบที่เหมือนบอกกับคุณผู้ชมไปนะครับรหัสตัวนี้ก็คือดอกจัน777ดอกจัน7789ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับเรามาดูตัวเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ2เมกเหมือนกันครับราคา380 บาทนะครับตอนนี้ก็คือกดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแต่โปรโมชั่นหลักที่เรานำเสนอในเทปนี้ก็คือตัวนี้นะครับ สำหรับ โปรโมชั่นก็สมัครได้จนกระทั่งถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับส่วนโปรโมชั่นอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเดือนมิถุนายน 2567 ก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งนึงครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้สนุกกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินครับเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ